สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GG TAO ครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอแผนการเล่น แป๊บนึงนะ <laughs> อีกแล้วครับ แป๊บนึงอีกแล้ว โอ้โห เมื่อครั้งที่แล้วผมเล่นแผน 4-2-3-1 4-2-2 ต่อไปเป็น 4-3-1-2 นะครับ มา เรามารีวิวด้วยการใช้นักเตะการ์ดทองแดงนะครับ เป็นกองหน้า 2 ตัวเนาะ โอเค อุ๊ยแผนนี้ถือว่าดีอยู่นะ แผนนี้คือ เป็นกองหน้าตัวเป้าที่มี 2 ตัวที่สามารถจบสกอร์ได้ แล้วก็กองกลางทำเกมได้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็กองกลางยืนเซนเตอร์แบ็กเฮ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ดิเซนเตอร์แบ็ก เป็นกองกลางที่ยืนกลางอ่ะ ตัวทำเกมด้วย แต่กองหลังเราจะหลุดๆแน่นอน เพราะว่า กองหลังเรายืนแค่ 2 คน แล้วก็ซ้ายขวาก็อีกอย่างละตัวเนาะ มันก็อาจจะหลุดก็ได้นะ ผมว่าอาจจะหลุด ผมพูดคำว่าอาจจะหลุดเนาะ <coughs> ไป เราไปดูรูปเกมกันเลยดีกว่า เราไม่ลงเล่นกับบอทเนาะ เราจะลงเล่นกับแรงเลย ไปครับ ตอนนี้ก็แต้มผมก็อาจจะน้อยๆเนาะ อาจจะน้อยๆหน่อย ไม่ได้ลงคลิปมานานมากเลย 1 อาทิตย์ คือผมต้องขอยุตินักเตะการ์ดเงินนะครับผมก็คือว่ายังไม่มีเวลาที่จะมานั่งทำคลิปที่ยาวขนาดนั้นนะ ผมก็รอที่ผมว่างที่จะลงอัดคลิปเป็น ชั่วโมงชั่วโมง
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
ครับ มาครับ รูปเกมครับแผน
I'm Derek Ray, and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson.
4 ทีมเขาก็โหด ว่ะ
And with the game just moments away now, this really ought to be a superb watch.
4-3-1-2 ครับ กับนักเตะ การ์ด ทองแดง ครับของทีมเรา นั่นเอง
It's Real Madrid facing Manchester City.
แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเจอกับเรอัลมาดริดครับภาษา
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
จีนไม่รู้อ่านอะไรก็ไม่ ออกครับภาษาจีนผมไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ไม่
And that, for me, is the area that's key today.
ได้ด้วยโอ้ โห
Haaland.
ไปครับ
Bernardo Silva.
รู้ทีมเขาเล่นดีนะ
Good patient build-up as they try to fashion something.
พูดปุ๊บ เขาเตะบอลทิ้งด้วย โอเค
And that move comes to an end. Goal kick.
ครับ โอ้ โอ้ สุดยอด จะออกก็ พอ
Frank Boya.
แย่งบอลได้ด้วยวะเอาเรื่องนะครับแต่ปล่อยบอลออกวะ
Keeping it on the ground, slightly off target, however.
<laughs> แต่ปล่อย บอลออกนะ หล่นนิดนึงครับบูยะ
Gundogan.
โอเคครับยัง ได้บอลอยู่
Well, that's how to put in a clean tackle. Lasme.
ซัดครับติดบล็อก นี่ครับขึ้นหน้ามา1 2 3 4 5มี 5ตัวนะอยู่กองหลังครับตอนนี้มี
This is Salah.
แค่ 4ตัวเอง
Now with Silva.
กองหลังที่ยืนได้ก็มีแค่ 4
Bernardo Silva losing out to his opponent.
ถ้าเราเอากองหลังขึ้นมานะครับ มันจะหลุดนะ
Considerable progress made by Gundogan as the attack continues.
เราต้องเน้นให้ เขา เดินลงมาเท่านั้นครับ โอ้โหแล้วดู
Really good challenge.
นักเตะเขาเข้าทุกตัวเนาะ
That's a well-struck pass.
เรียบร้อยครับ
Oh, what an opportunity!
อ้าว
Well, what can we say?
หรือว่าโดนไปแล้วครับ 1-0นะ
Miles off target.
เขายังปราณีอยู่
Ekpiteta. That's effective pressure high up the pitch.
จ่ายบอลไม่ ค่อยดี เอาบอลคืนได้ครับมาตีใครสักอย่าง
Can they forge ahead?
อุ๊ย อุ๊ยโอ้โห
Still possibilities.
โอ้ยอันนี้ผมลนอันนี้ผมลน
And the attack fizzling out.
เมื่อกี้ผมลนเลยอะเมื่อกี้
Frank Boya.
น่าจะหลุดอุ้ยไม่ หลุด
And danger averted. Well read. What can Real do from this position?
โอ้
But nothing comes of it.
ดีนะยังทำ หน้าที่กันอยู่ หรือว่าปล่อยให้หลุดแล้วเนี่ย
3 minutes of stoppage time coming up.
โอ้
Salah.
เฮ้ยงงนะซา ร่าฝั่งเขาเมื่อกี้ผมยังเห็นยืนปีกซ้ายอยู่เลย
And the danger is averted. So the whistle then,
อยู่ๆก็เดินปีกขวา
we're at the halfway stage in this match.
ผมงงเลยเมื่อกี้ <laughs> ใส่เขาปรับหรือเปล่า โอ้
Into the second half then, and these two sides
เดี๋ยวดูดีครับ
are locked together. Just can't really choose between them at the moment.
แผนนี้ รู้สึกว่าน่าจะไม่เป็นระบบนะ
Frank Boya.
เราต้องดันกอง หลัง ขึ้นมาสักตัวสองตัวเพื่อทำเกมนะครับ
Can he find the right pass?
พอได้ช่องว่างแล้วก็อ้าว แล้วทำไมกองหน้า เรา
Afraid it goes down as a wasted opportunity.
กองกลางเรา ยืนเอ๋อเมื่อกี้
Well, no excuses. He should have scored there, and the goalkeeper got really lucky.
โอ้
He can't believe it.
ตาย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 อย่าโทษเขาอย่าโทษเขา
Haaland.
เสมอได้คือว่าโหดมากนะเนี่ยสู้ทีมเนี่ย
And so 30 minutes left for play in this one.
เห็นปะ หลุดแล้ว หลังมันมีแค่4 3 4 ตัว
Clearance needed to be better.
3 4 ตัวเองกองหลัง
Well, threat averted.
ขึ้นไปขึ้นไปเพื่อน
Brian Lasme.
สับขาออกไปหนึ่ง โอ้โห
Given away by City.
โอ้ my god
Hola.
อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป ตัวเน้นเต็มตัวเน้นเต็มนี่แหละ โอ้โหตายตายเมื่อกี้ลนไปหน่อย อ้าวเขาไม่มีแรงวิ่งหรือไง
Boya.
วิฟาวดิโอ้จานโอ้
That's how to dispossess your opponent. The referee has decided to give the free kick decision the way of City.
ฟาวอะ <laughs> ฟาวอยู่นะ ครับ
Marvin Ekpiteta.
เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ประตูเองครับ
Plenty of support here, but they took care of the situation defensively.
โอ้
Well, I'm not sure the keeper particularly wanted that, but danger averted for now.
ยิงแม่งยิงแม่ง
Pretty clear who got the last touch, so it will be a corner.
<laughs> ยิงไม่เข้าอ่ะ
Substitution for Real Madrid.
ชนะได้ก็ให้นิดนึงอ่ะ
Just wanted to get it out of there.
อุ้ยนิดนึงนิดนึง
And City with the ball again.
รู้จ่ายบอลพลาดว่ะ
Well, this is going to be a frantic finish, and these Real fans are certainly playing their part.
ถูกกองหลังหลุดแล้ว เนี่ย
There's probably going to be one more big chance coming their way. Can they take it, though?
โอ้จาน
Nicely timed tackle.
ไม่เป่าอ่ะจาน <laughs> โดนเขาสวนว่ะ
Katiri. And that will be all for this game anyway.
โอเคครับผมแผนนี้ผมขอดูข้อ
No goals to report.
สรุปของการ
Defence is on top. And Stuart, as ever, interested to get your take.
ทำทีมแผนนี้นะ ครับเป็นแผน 4-3-1-2 นะ
Well, Derek, I thought it was a good tactical battle. There was a lot of endeavour, some good defending, but not enough attacking quality, and that's why we didn't get any goals.
ซึ่งถือว่า ไม่เลวนะครับ แผนนี้ นะ โอเคครับในการที่ผมเล่นทีมนี้นะครับ 4-3-1-2 นะครับ ในการยิงถือว่านะครับ ถือว่าไม่เลวนะ ผมแนะนำว่าแผนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ผมให้คะแนนแผนนี้ไปสัก7 เต็ม 10ครับ เป็นแผนที่ตัวนักเตะตัวดีสามารถที่จะเอามาปรับใช้นะ ปรับใช้กับแผนนี้ได้กองหน้าตัวเป้าก็ตัวดีก็เลยเป็นคีเลียน เอ็มบัปเป้ไม่ก็ ฮาแลนด์นะฮาลันอ่ะยิงแล้วลั่นเลย แล้วก็ตัวทำเกมเนาะ CAM ไม่รู้สิใครอะเมสซี่แล้วกันถ้าจะเอานักเตะตัวดี ก็ประมาณนี้นะ ครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ เราจะมารีวิวแผนการเล่นแผนไหนอีกแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ